นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนระดับชั้นเด็กเล็กถึงระดับชั้นป.6 แบ่งเป็น 4 ระดับคือโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียน 1-40 คนใช้เงินค่าอาหารกลางวัน 36 บาทต่อคนต่อวันโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียน 41-100 คนใช้เงินค่าอาหารกลางวัน 27 บาทต่อคนต่อวันโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียน 101-120 คนใช้เงินค่าอาหารกลางวัน 24 บาทต่อคนต่อวันและโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียน 121 คนขึ้นไปใช้เงินค่าอาหารกลางวัน 22 บาทต่อคนต่อวันครอบคลุมนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 ของโรงเรียนประถมศึกษา 5 สังกัดจำนวน 5,792,119 คน ทั้งนี้จะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนน้อยกว่า 120 คน ช่วยให้การบริหารจัดการงบประมาณเป็นไปอย่างเหมาะสมสอดคล้องกับขนาดของโรงเรียนและจำนวนนักเรียนทำให้โครงการอาหารกลางวันมีคุณภาพและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
รัฐมนตรีมีมติอนุมัติในหลักการในการที่จะเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนระดับชั้นเด็กเล็กจนถึงระดับชั้นป.6 ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 4 ระดับตามขนาดของโรงเรียนจำนวนงบประมาณที่จะต้องเตรียมไว้ก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านบาท ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องของโภชนาการเรื่องของความเหลื่อมล้ำต่างๆ
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังอนุมัติความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอาชีวะสร้างบุคลากรที่มีความสามารถให้ตรงกับความต้องการในภาคแรงงานและภาคธุรกิจระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐออสเตรียซึ่งจะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกันในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้โดยความร่วมมือครั้งนี้จะเน้นเรื่องการฝึกอบรมให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการทำงานจริงในโรงเรียนวิทยาลัยสถาบันอาชีวศึกษาและสถานประกอบการรวมถึงเปิดให้ภาคเอกชนเข้ามาส่งเสริมองค์ความรู้ด้วย เอกวิน กากะนิก รายงาน